สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าใครเล่ามัน กับซีรีส์พิเศษ The Disciples เรื่องเล่าเหล่าศิษย์พระพุทธเจ้า วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวที่เรียกได้ว่า เป็นมหากาพย์ดราม่าในโรงศาลที่ตื่นเต้นและลุ้นระทึกที่สุดในสมัยพุทธกาลครับ เป็นคดีความที่สั่นสะเทือนวงการสงฆ์เพราะจำเลยคือ ภิกษุณีที่ตั้งครรภ์และผู้ตัดสินคดีคือ พระอุบาลี ผู้เลิศทางวินัย โดยมีนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นพยานปากเอกครับ เรื่องราวนี้คือจุดกำเนิดของพระกุมารกัสสปะ พระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางแสดงธรรมได้วิจิตรหรือนักพูดฝีปากเอกครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองราชคฤห์ เธอมีใจฝักใฝ่ในธรรมะมาก อยากบวชตั้งแต่สาว แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตและจับแต่งงานเสียก่อน นางก็จำใจต้องทำหน้าที่ภรรยาที่ดี จนกระทั่งตั้งครรภ์อ่อนๆ โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ตัว ประจวบเหมาะกับช่วงนั้น สามีเห็นใจในความปรารถนาของภรรยา จึงอนุญาตให้นางไปบวชเป็นภิกษุณีได้ นางดีใจมากรีบไปบวชในสำนักของภิกษุณีทันทีครับ แต่ทว่าหลังจากบวชได้ไม่นาน สรีระของนางก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ท้องเริ่มโตขึ้น นมคัดตึง มือเท้าบวม เรื่องนี้กลายเป็นข่าวฉาวโฉ่ทันทีครับ ชาวบ้านและนักบวชต่างนินทากันให้แสดว่า ภิกษุณีรูปนี้ทุศีล บวชแล้วยังแอบไปทำชู้จนท้องโต ต้องจับสึกเดี๋ยวนี้ เรื่องร้อนไปถึงพระเทวทัตซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้แยกตัวและดูแลภิกษุณีกลุ่มนี้อยู่ครับ พระเทวทัตผู้ชอบความเด็ดขาดและห่วงหน้าตาขององค์กร ตัดสินทันทีโดยไม่สอบสวนว่า ไล่นางออกไป อย่าให้เป็นมลทินแก่ศาสนา นางต้องปาราชิกแล้ว แต่ภิกษุณีรูปนี้ใจเด็ดครับ นางยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง นางรู้ตัวว่าไม่ได้ล่วงละเมิดศีลในขณะบวช นางจึงไม่ยอมสึก และขออุทธรณ์ต่อศาลสูงสุด นั่นคือพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยพระญาณอยู่แล้วว่า นางบริสุทธิ์ แต่เพื่อให้สังคมสิ้นข้อกังขา และเพื่อวางรากฐานกระบวนการยุติธรรม พระองค์จึงไม่ตัดสินเอง แต่ทรงตั้งคณะกรรมการสอบสวน โดยมีประธานคือ พระอุบาลี เอตทัคคะด้านพระวินัย พระอุบาลีทำงานอย่างเป็นระบบครับ ท่านเชิญพระเจ้าปาเสนทิโกศล และนางวิสาขามหาอุบาสิกามาร่วมเป็นคณะทำงาน เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นผู้หญิง พระอุบาลีจึงให้นางวิสาขาพาตัวภิกษุณีไปข้างหลังม่านเพื่อตรวจดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย นับวันตกไข่ และคำนวณอายุครรภ์อย่างละเอียดครับ ผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นระบุชัดเจนว่า อายุครรภ์ของนางมากกว่าอายุการบวช นั่นหมายความว่านางตั้งครรภ์ตั้งแต่อยู่ที่บ้านก่อนที่จะมาบวชครับ เมื่อความจริงปรากฏ พระอุบาลีจึงประกาศคำตัดสินต่อหน้าธารกำนันว่า ภิกษุณีรูปนี้บริสุทธิ์ ไม่ต้องอาบัติปาราชิก เพราะไม่ได้ล่วงละเมิดศีลในขณะครองผ้าเหลืองครับ ชาวเมืองต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความยุติธรรม นางภิกษุณีจึงได้บวชต่อ และคลอดบุตรออกมาเป็นทารกชายหน้าตาน่าเอ็นดูครับ แต่ครั้นจะเลี้ยงลูกในวัดภิกษุณีก็คงลำบาก พระเจ้าปาเสนทิโกศลจึงทรงรับทารกน้อยไปอุปการะเลี้ยงดูอย่างดีในวัง ให้กินข้าวน้ำอย่างราชกุมาร จึงได้ชื่อว่ากุมารกัสสปะ คือกัสสปะที่ถูกเลี้ยงอย่างกุมารครับ เด็กน้อยเติบโตมาในวัง จนวันหนึ่ง เพื่อนๆล้อว่าลูกไม่มีพ่อแม่ ท่านจึงไปถามความจริงจากพระราชา เมื่อทราบว่าแม่เป็นภิกษุณี ท่านจึงเกิดความสลดใจ และขอบวชเป็นสามเณร และต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุครับ ชีวิตสมณะของพระกุมารกัสสปะในช่วงแรกยังไม่บรรลุธรรมครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เทวดาเพื่อนเก่าได้ลงมาบอกปริศนาธรรม 15 ข้อ เรื่องจอมปลวกปริศนา ให้ท่านนำไปถามพระพุทธเจ้าครับ เมื่อท่านฟังคำเฉลยปริศนาธรรมจากพระพุทธองค์ ท่านพิจารณาตามก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ หลังจากบรรลุธรรมแล้ว ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะนักเทศน์ฝีปากเอก ท่านมีวาทศิลป์ที่เป็นเลิศ รู้จักการเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยที่เห็นภาพชัดเจน และมีความเฉลียวฉลาดในการโต้ตอบหักล้างปรัชญาฝ่ายตรงข้ามครับ ผลงานชิ้นโบแดงของท่านคือ การโต้วาทะกับพระเจ้าปายาสิ คือพระกษัตริย์ที่เป็นมิจฉาทิฐิ ไม่เชื่อเรื่องโลกหน้า ไม่เชื่อเรื่องบุญบาปครับ การดีเบตครั้งนั้นดูเดือดมากครับ พระเจ้าปายาสิยกทฤษฎีมาแย้งสารพัด แต่พระกุมารกัสสปะใช้อุปมาอุปไมยที่คมคาย ต้อนจนพระเจ้าปายาสิจนมุม และยอมจำนน หันมานับถือพุทธศาสนาได้ครับ เรื่องนี้ปรากฏในปายาสิราชัญญาด้วยสูตร ซึ่งสนุกมากครับ แนะนำให้หาอ่าน ด้วยความสามารถในการแสดงธรรมที่ไพเราะ สละสลวย และเปี่ยมด้วยปัญญา พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านเป็นเอตทัคคะด้าน ผู้แสดงธรรมได้วิจิตรหรือจิตตักขถึกครับ แต่เรื่องนี้ยังมีฉากจบดราม่าอีกนิดหนึ่งครับ คือเรื่องของแม่ ภิกษุณีผู้เป็นแม่พลัดพรากจากลูกไป 12 ปี ร้องไห้คิดถึงลูกทุกวัน จนวันหนึ่ง พระกุมารกัสสปะเดินบิณฑบาตผ่านหน้าสำนัก นางจำลูกได้จึงวิ่งร้องไห้เข้าไปจะกอดลูก ล้มลุกคลุกคลาน พร่ำเบ้อว่าลูกจ๋าแม่คิดถึงลูกเหลือเกิน แต่พระกุมารกัสสปะซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้ว รู้ดีว่าถ้าเราพูดดีด้วย ความผูกพันจะตัดไม่ขาด และแม่จะไม่มีวันบรรลุธรรมครับ ท่านจึงตัดสินใจทำหน้านิ่ง แล้วพูดด้วยวาจาที่เย็นชาและตัดรอนที่สุดว่า ท่านมัวทำอะไรอยู่ ตลอด 12 ปีที่ผ่านมา ท่านยังตัดความรักไม่ได้อีกหรือ ท่านช่างไม่รู้จักประมาณตนเลย คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจแม่ครับ นางชะงักงันด้วยความเสียใจ คิดว่าลูกเราช่างหัวใจหิน เราเฝ้ารอมา 12 ปี กลับมาไล่เรายังกับหมูกับหมา โอ้หนอ ความรักลูกมันไร้ค่าเช่นนี้เอง เมื่อนางตัดใจจากลูกได้เพราะความน้อยใจ จิตก็ว่างจากความยึดติด นางพิจารณาธรรมในขณะนั้น และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีครับ นี่คือกุศโลบายที่เจ็บปวดแต่ได้ผลชะงัดของพระลูกชายครับ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของพระกุมารกัสสปะ สอนให้เราเห็นว่า 1. ความยุติธรรมต้องมาพร้อมกับปัญญาและการตรวจสอบ คือ กรณีของพระอุบาลี 2. การสื่อสารที่ดีคือศิลปะแห่งปัญญา คือ ความวิจิตรในการเทศนา 3. ความรักที่แท้จริง บางครั้งต้องรู้จักปล่อยวาง แม้ต้องใช้วิธีที่ดูโหดร้าย แต่หากเป้าหมายคืออิสรภาพทางใจ นั่นคือความเมตตาขั้นสูงสุดครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ